สวัสดีค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าวันนี้เรามีภารกิจอะไรนะคะ ที่จะต้องทำนะคะ เพราะว่าภารกิจอันนี้คือเหนื่อยมากๆและสุดท้าทายกับชีวิตสุดๆเลยค่ะทุกคนมาดูกันเลยจ้า
มาแล้วค่ะทุกคน คือถึงแล้วคือเหนื่อยมากเลยทุกคนดูสิ เหงื่อแตกเลยนะ ตอนนี้คือวันนี้เราจะมาตักกล้วยกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยสุดๆค่ะทุกคน เพราะว่าไร่กล้วยของเรานะคะ มันชันมากๆเลยทุกคน ชันไม่พอนะคะ ขี้หญ้ามันรกมากๆเลยนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ ตอนนี้คือเราอยู่กลางภูเขาเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ปูอยู่ครึ่งไร่เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันชันมากๆ ตอนนี้เราอยู่ยังไม่ถึงกลางไร่นะคะ แต่จะให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนนะว่ามันชันขนาดไหนนะคะ มาดูกันนะคะ นี่จ้า นี่เลย ตอนนี้คือมัน นี่เราอยู่ตรงนี้คือมันชันมากเลยนะทุกคนดูสิ ไอ้นู้นคือภูเขาอีกลูกนึงนะ แต่เราอยู่อีกลูกนึงนะ ดูสิเราอยู่กลางภูเขาเลยนะคะ ทุกคนคือมันเป็นอะไรที่ชันมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเลยทุกคน เพราะว่าถ้าเราตักกล้วยไปนะคะ เราก็จะดูทางดูเท้าเราดีๆนะ เพราะว่าบางครั้งมันก็จะมีงูเนาะ งูบางสิ่งอะจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะ งูบางสิ่งนะคะ ถ้ามันไม่หนีเราไปนะ มันได้ยินเสียงแต่มันไม่หนีไปไหนนะคะ แต่มันมีพิษนะ ถ้าเราไปเหยียบโดนมัน มันก็จะฉกหรือว่ากัดเราเลยนะคะ แต่ว่างูบางชนิดก็คือเราแค่เดินแล้วก็มันใบไม้มันขยักหรือว่ามันเสียงดังมันก็จะหนีไปแล้วนะ แต่ทุกคนถ้างูที่มันหนีไปบางครั้งมันก็จะไม่ค่อยมีพิษเนาะ มันไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่ากับงูที่มันมีพิษร้ายแรง เพราะว่ามันจะอยู่ตามซอกหญ้าแล้วมันไม่หนีไปไหนนะคะ มันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เราก็ต้องดูดีๆนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่ท้าทายสุดๆนะคะ ทุกคน แล้วจะบอกอะไรให้ว่าตอนนี้ก็จะมีนี่ไร่กล้วยของเรานะคะ มันรกมากๆเลย นี่ แล้วตอนมันก็จะมีใครก็ไม่รู้ค่ะได้เรียกอยู่ข้างล่างฮะเอ้ยโอ้ยอยู่ที่ไหน เนี่ยเราก็อยู่ข้างบนนี้นะคะ โอเค bye bye
นี่เลยค่ะทุกคนกล้วยสวยๆที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
เราก็ได้ตักกล้วยมาไว้ข้างล่างเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงหน้าที่ของคุณพ่อบ้านนะคะ คุณพ่อบ้านก็กำลังที่จะเอากล้วยขึ้นรถนะคะ ทุกคน รถของเรานะคะ แล้วก็กล้วยที่แสนจะสวยงามนะคะทุกคน ทุกคนเหนื่อยมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ คุณพ่อบ้านนะคะกำลังเอากล้วยขึ้นรถนะคะ ทุกคน นี่เลย ตามสภาพเลยนะคะทุกคน มันไม่เหนื่อยอะไรทุกคน มันเหนื่อยตรงที่หญ้ารกมากๆเลย ดูสิโอ้ย นี่ เราก็ต้องแต่งให้มันสวยๆ นะคะ นี่จ้ะ เราต้องแต่งให้มันสวยๆ นะ แล้วก็ค่อยเอาไปให้พ่อค้าเนาะ
ตอนนี้เราก็เก็บกล้วยขึ้นรถใกล้หมดแล้วนะคะ ทุกคน ก็เหลือไม่กี่เครือแล้วนะคะ เราก็ต้องมัดเชือกข้างหลังก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มัดเชือกนะคะ ทางมันไม่ดีนะคะทุกคน พอเรากลับบ้านนะ กล้วยมันก็จะสามารถที่จะร่วงลงมาได้นะคะทุกคน เราก็ต้องมัดอย่างดีอย่างที่เห็นเลยจ้า มัดเป็นรังผึ้งเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ เราใส่ท้ายรถเต็มนะคะ เราก็ต้องไปใส่ไว้หน้ารถต่อนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไว้ท้ายรถอย่างเดียวนะคะ มันก็จะทำให้รถเรานะคะ ยกล้อได้จ้า เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราต้องใส่ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ พร้อมกับการเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ เส้นทางก็ไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่คิดเลยนะคะทุกคน ลำบากสุดๆ